ใคร
Banker has no more bet. Banker has eight.
อ่ะมาแล้วนะ ใคร ได้
Player has six.
เก้าแต้มนะครับ
Banker win.
ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะ ส่วนกติกาในการเล่นบาคาร่าก็จะมีฝั่งของ player นะครับ แล้วก็ฝั่งของ banker ก็คุณจะเลือกแทงฝั่งไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าอันนี้เจ้ามือจะชนะ อันนี้ผู้เล่นจะชนะนะครับ แทงได้ แทงได้ แทงได้หมดนะครับ ง่ายๆเลย อยากแทงตรงไหนก็ลงไปตรงนั้นแล้วกันนะครับ วันนี้เอาเป็นไม้ละร้อยนะครับ ไม้ละร้อย เดี๋ยวรอน้องเขาเปลี่ยนไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไพ่หมด เน้นย้ำกันโดยตลอดนะพวกมึงนะ ดูสถิตินะครับ ดูสถิติในการเล่นด้วยว่าที่ตาที่มันผ่านมาอัตราในการออกเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ เหมือนตรงนี้นะครับ ก็ดูภาพรวมๆเร็วๆเนี่ยนะครับ ดูภาพรวมๆเร็วๆก็เฉลี่ยเฉลี่ยนะ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป แต่มีความรู้สึกว่ามันมักจะออกออกสลับแดงออก banker แล้วก็มาออก player แล้วก็ banker player banker player อะไรประมาณนี้นะครับ น้องอาเนลกาก็จะแจกไพ่แล้วก็ไพ่ออกสลับแบบนี้อ่ะรอน้องเขาเปลี่ยนไพ่กันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อดีของเซ็กซี่บาคาร่าก็อย่างนี้แหละนะฮะ เล่นการพนันไปก็ดูหน้าอกหน้าใจของนางไป อันนี้ทะลักทะล้นเลยนะครับ ดูแล้วก็กระชุ่มกระชวยดีนะฮะ ดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้นะ ดูเซ็กซี่บาคาร่ากันเสร็จแล้วปุ๊บก็จะออกไปไหนก็
Hi, my name is Angelica
เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วย แล้วกันอ่ะน้องเขาเปลี่ยนไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
Welcome to the stage.
เกมแรกเรา
One card. One card.
ตัดไพ่ออกไปนะครับ ถือว่าวันนี้ดีนะ ได้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย
Open
ว่าเขาเปลี่ยนไพ่กันอย่างไรนะครับ ทำอย่างไรกันได้บ้างอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
Place your bet, please.
อันนี้เขาล้างสถิติออกไปแล้วนะ เอาเป็นใหม่ๆเลยนะครับ ล้างสถิติออกไปแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนไพ่ชุดใหม่ อ่ะ ขอดูสัก ขอดูสักสองสามรอบก่อนนะ ก่อนที่จะแทงจริงเพื่อดูทิศทางของมันนะครับ ว่า ว่าควรจะแทงไป ใน
No more bet.
ทิศทางไหนนะ ฝั่งสีแดงนะก็คือฝั่งของเจ้ามือ
Player
แล้วก็ฝั่งสีน้ำเงิน
three,
ฝั่งสีฟ้าก็คือฝั่งของผู้เล่น
Extra card for player, player
อ่ะ ตอนนี้เจ้ามือบอดนะ ผู้เล่นก็ บอด
extra card for banker.
อ่ะ ผู้เล่นจั่ว เจ้ามือจั่ว
Four.
ผู้เล่นแปดนะ
Congratulations.
Banker has five.
อ่า banker เจ้ามือห้านะครับ
Player has eight.
player ชนะนะ player win
Player win.
อ่ะน้องไม่สบายซะละ อากาศมันหนาวไงครับใส่ทูพีซแบบนี้แล้วก็มานั่งอยู่ในห้องแอร์ด้วยก็สงสารน้องเขาเหลือเกิน
Player banker.
นะเดี๋ยวขอดูอีกสักสองตาขอดูอีกสักสองตา
Place your bet, please.
Extra card.
เอาตามดูสถิติมันสักนิดหนึ่งนะครับเน้นย้ำว่าไม่ได้มี โปรแกรมหาเหวอะไรทั้งสิ้นนะวิเคราะห์กันเอาเองนะครับดูจากสถิติดูจากความน่าจะเป็นแล้วก็ไม่ใช่เซียนไม่ใช่คนเก่งแต่อย่างใดก็แค่อยากเล่นเท่านั้นเองนะครับคนมัน ชอบคนมันอยากนะฮะ
No more bet.
อาศัยดวงล้วนๆฝีมือไม่มีนะดวงล้วนๆ
Player has four. Banker has
Banker has eight.
Congratulations, banker.
Player has four.
อ่ารอบนี้ banker แปด
Banker win.
banker ชนะนะครับ banker ชนะ
Place your bet, please.
Player banker.
อ่ะขอดูอีกทีนึงขอดูอีกทีนึงนะอาเนก้า ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟของ Sexy Gaming นะครับอยู่ในโหมดของ Sexy Baccarat ถามว่าเซิร์ฟที่มีให้เลือกอยู่เนี่ยก็มีหลากหลายอันนะชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับชอบอันไหน ก็เลือกอันนั้นแต่ผม
No more bet.
เองเนี่ยเลือก Sexy Baccarat ก็เอากันตรงๆเลยจะเข้ามาดูนมนั่นแหละนะ
Player has zero.
ไม่ดูสิแปลกไม่ดูสิแปลกอ่ะ
Banker.
รอบนี้เป็น banker ชนะนะครับ
Banker has eight.
สอง
Player has zero. Banker win.
อ่ะรอบนี้ นะครับรอบนี้ ผมเดาว่าน่าจะเป็น player นะ
Place your bet, please.
Player banker.
อ่ะลง player ไป
Extra card.
confirm ด้วยนะครับลงแล้วก็ confirm ลงที่ player ไปหนึ่งร้อยอ่ะลองสักสิบตาสิบกว่าตานะ สนุกสนานขำๆเป็นกำลังใจให้น้องเอาในก้านหน่อยไม่สบายแล้ว ปอดบวมใช่ เอ้ยเบลเลอร์เบล ล่านะ
No more bet.
เห็นแล้วใจคอไม่ค่อยดี
Player has
ศูนย์แต้มเท่ากันเปิดมาหนึ่ง
Banker has zero. Extra card for player. Player has four.
สี่แต้ม
Extra card for banker. Banker has zero. Congratulations, player.
banker บอร์ดนะครับอ่ะ
Banker has zero. Player has four.
เริ่มต้น ได้สวยนะ
Player win.
player รับมาแล้วหนึ่งร้อยนะครับรับมาแล้วหนึ่งร้อย เอ
Open.
อตามสถิติ
Place your bet, please.
Player banker.
ผมเปลี่ยนมาฝั่งของ banker แล้วกัน อขออภัยด้วยนะเสียงฟึดฟึงฟึดฟัดเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว น้ำมูกไหลนะไม่ใช่ น้ำลายไหล
No more bet.
No more bet.
Open bet.
กติกาไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เลือกแค่ว่าคุณว่าฝั่งไหนน่าจะชนะใกล้เก้าแต้มที่สุดอ่ะตอนนี้หกเจ้ามือศูนย์นะเจ้ามือจั่วมาศูนย์อีกแล้ว
Banker. Extra card for banker, banker.
เอาเจ้ามือเก้านะครับ
Banker has nine.
เจ้ามือเก้า
Player has six.
อืม
Banker win.
ได้มาแล้วฮะสองไม้ติด
Open bets.
Place your bet, please.
รอบ นี้ถ้าตามสถิติมันก็น่าจะเป็น
Player banker.
banker อีกแหละนะครับ
Extra card.
ถามว่าสถิติมันคืออะไร วิเคราะห์ยังไงก็ดูว่าอะไรออกนะครับ แล้วก็ใช้ความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับ ใช้ความรู้สึกเท่านั้นเอง ไม่ได้มีสูตรไม่ได้มีอะไร ไม่ ต้องทักมาถามนะ
No more bet.
ไม่ต้องมาขอว่ามีสูตรไอ้นั่นไอ้โน่นไอ้นี่ไหมไม่ไม่มีครับ ไม่มี
Player has
แค่อยากเล่นให้ดูเท่านั้นเองนะครับ
four, banker has zero.
นี่ banker สอง
Extra card for player, player has four. Extra card for banker, banker has six. Congratulations, banker.
Banker has six. Player has four.
เรียบร้อย เห็นไหมล่ะ
Banker win.
เอา banker สองตาติดนะครับอ่ะน้องแอนนิก้า น้องไปซะแล้ว น้องไม่สบายนะครับ น้องขอตัวไปพักหน้าอกหน้าใจ พักจิ๋มซะหน่อยหนึ่งนะฮะ คนใหม่มาละ คนใหม่ชื่ออะไรไม่รู้ บ๊ายบายค่ะ โอ้โห แต่คนใหม่หน้าตาอิดโรยมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะ อย่าไปดูหน้า ดูนมนะ ดูนม เดี๋ยวรอให้น้องเขาเข้าที่เข้าทางก่อนสักนิดหนึ่งนะอ่ะน้องเสียบบัตรเข้างานก่อนนะ น้องตอกบัตรก่อน ฮัลโหล
Hi, my name is Sofia. I'm from Mexico. Welcome to my table. Good luck.
เออค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เขาอวยพรให้เราโชคดีนะครับอ่ะ
Open bets, player,
Place your bet, please.
and banker.
น้องมาใหม่ น้องมาใหม่อ่ะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ลองดูมือจั่วของน้องเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง
Extra cards.
ถ้าให้เดานะครับ รอบนี้ก็ต้องเป็น player แต่เราไม่ได้ลงนะรอบนี้
No more bet.
เอาละ
No more bets. Player and banker.
ผมเดาเฉยๆนะว่ารอบนี้น่าจะออก player ตาม สถิติของมันสองเท่ากันอยู่
Player has two, banker has five. Card for player, player has seven.
ห้า แต้ม
Card for banker, banker has five, player wins with seven.
เจ็ดแต้ม เห็นไหมฮะออก player จริงๆด้วยนะครับ
Banker has five. Player has seven. Player win.
อืมรอบนี้ถ้าตามสถิติที่มันออกนะ ตรงนี้นะ ดูสถิติตรงนี้ ก็ถ้าเป็น player ก็ต้องเป็น banker อีก แต่ผมไม่เชื่อ
Open bets,
Place your bet, please.
player and banker.
ผมไม่เชื่อว่ามันจะออก banker นะ ผมคิดว่ามันจะต้องออก player ซ้ำอ่ะ ขออนุญาต แทง player แล้วกัน
Extra card.
โอ้ยโอ้ยน้องขยำนม เปิดไว้เถอะน้อง ไม่ต้องไปปิดมันหรอก จะไปปิดมันทำไม เอ้ยเห็นนมแล้วใจคอไม่ค่อยดีเลย
No more bet.
No more bets.
<laughs>
Player and banker.
รอบนี้เราแทง player นะครับ อ่ะ player มาสาม banker ยัง ศูนย์นะสาม
Player has three, banker has zero. Card for player, player has two.
banker โบนะ
I'm sorry. Player has two. Card for banker, banker has eight. Banker wins with eight.
Banker has eight.
อ่า
Player has two.
รอบนี้ออก banker นะครับ
Banker win.
banker แปด player สองอ่ะไม้นี้เราเสียนะ ไม้นี้เราเสียไปละ ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน
Open bets.
Place your bet, please.
Player and banker. Extra card.
อ่ะ รอบนี้ผมลง player เน้นย้ำว่าใช้ความรู้สึกล้วนๆนะ ใช้ความรู้สึกล้วนๆ
No more bet.
No more bets. Player and banker. Player has seven.
เจ็ดแต้ม
Banker has zero.
player เจ็ดแต้ม
Card for banker.
เจ้า มือโบอยู่
Banker has one. Player wins with seven.
เจ้ามือ แต้มเดียวชี้หายนะฮะ
Banker has one. Player has seven. Player win.
Player win
Open bets. Player and banker.
Place your bet, please.
อ่ะรอบนี้เราก็ยังแทง banker อยู่นะครับ ยังมีความมั่นใจว่า banker น่าจะมา
Extra cards.
เพิ่มยอดเข้าไปนิดหนึ่งเป็น สองร้อย นะครับ confirm ด้วยลืม
Profesora,
confirm โทษที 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 ลืม confirm
mira, mi, mi pantalla o algo está chueco. ¿Ya viste?
No more bet.
No more bets. Player and banker.
เปิดมาเป็นขอบเท่า กันนะ player โบ
Player has zero, banker has eight. Banker wins with natural eight.
แปดแต้มเห็น ไหม
Congratulations.
Banker has eight.
เรียบร้อยแล้ว ฟันไป
Player has zero.
ฟันไป ฟันฟันฟันกลับมาที่
Banker win.
Open bets, player and banker.
ตา ร้อยอีกเช่นเดิมนะครับ
Place your bet, please.
มีความรู้สึกว่ารอบนี้ต้อง player นะ
Extra cards.
No more bet.
No more bets, player and banker.
เปิดมาที
Player has one, banker has four.
่ player สี่
Card for player, player has three.
อ่ะสี่เท่า กัน นะสี่เท่ากันอ่ะหก
Card for banker, banker has nine.
นะฝั่งเราได้ หก
Banker wins with nine.
Banker has nine.
banker ชนะนะ ครับก็
Player has three.
ออก banker จริงๆด้วยนะ
Banker win.
สองรอบสองรอบประมาณนั้น เราเล่นไม่กี่รอบแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รอบ
Open bets, player and banker.
Place your bet, please.
อ่ะรอบนี้ตามสถิติก็ต้องเป็น player แหละนะ ต้อง เป็น player แหละ
Extra card.
ในรอบที่ สิบ ของเรา
Mira.
นะครับ ตอนนี้แล้วก็บวกอยู่แล้วล่ะนะครับ บวกอยู่แล้ว ตอนเข้ามารู้สึกจะมีตังเข้ามาอยู่ สี่พันสองร้อย มั้งนะ ประมาณนั้น ตอนนี้ยอดเป็น สี่พันห้าร้อย แปดสิบละนะ
No more bet.
ครับ
No more bets. Player and banker. Player has eight, banker has
เปิดสว ย อ่ะแปดแต้ม
seven. Player wins
Banker has seven.
congratulations.
Player has eight.
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย
Player win.
<laughs> นี่แหละฮะคือ
Gracias.
การเล่นบาคาร่านะครับ
Open bets,
การเล่นบาคาร่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
Place your bet, please.
player and banker.
นะ ก็แนะนำเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ว่าเวลาเล่นปุ๊บเนี่ยดู ส
Extra card.
ดูสถิติด้วยนะครับ ดูสถิติด้วยว่าลักษณะของการออกมันออกเป็นแบบไหนอย่างไรนะ แล้วก็แทงไปตามสถิติของมันนั่นแหละนะครับ ส่วนหนึ่งคือหลักสถิติ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คืออาศัยดวงนะครับ ประมาณนั้น
No more bet.
เน้นย้ำเป็นครั้งที่เท่าไหร่เราไม่รู้
No more bets, player and banker.
นะครับ ว่าไม่ได้มีสูตรอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับ ไม่ได้มีสูตรอะไรใดๆทั้งสิ้น
Player has three,
ใช้ดวงในการเล่นล้วนๆเลย
banker has one. Card for player, player has three.
แค่ อยากเล่นให้ดูว่าเขา เล่นกันแบบไหนนะ ครับ
Card for banker,
ส่วนไอ้ตัว อื่นนะครับส่วนไอ้ตัวอื่นเนี่ย
banker has one.
ในช่องตารางเนี่ยนะครับ
Player with three.
คุณก็อยากแทง อะไรเนี่ยคุณก็สามารถจะแทงลงไปได้นะ
Banker has one.
ครับ ลองลองเล่นดู
Player has three.
นะฮะ ไม่มีปัญหาเลย
Player win.
จะแทงเป็น player ได้คู่นะฮะ หรือว่าเจ้ามือได้คู่ อะไรประมาณนี้
Open bets, player
Place your bet,
นะครับ
and banker.
แทงได้หมดนะครับ
please.
แทงได้หมดเลย อ่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะฮะสำหรับเซิร์ฟของ
Extra card.
Sexy บาคาร่านะฮะ สำหรับวันนี้เล่นบาคาร่าสิบรอบผลแล้วเราบวกกันไปที่ที่เท่าไหร่ล่ะ รู้สึกว่าจะเลือกเข้ามา สี่พันสองร้อย ก็บวกไป ห้าร้อยเกือบหกร้อย นะครับ วันนี้ก็สนุกสนานเฮฮากันไปขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม
No more bet.
แล้วก็อย่า ลืม
No more bets, player and banker.
อ่า Subscribe ที่ Channel YouTube ของเรา ด้วย
Player has five,
นะ แล้วก็อยาก ได้คลิปอะไรเพิ่มเติมนะ
banker has six.
อยากดูอะไรเพิ่มเติมอยากรู้อะไรเพิ่ม
Card for player,
เติม แล้วก็
player has two.
ข้อติ ชมนะ
Card for banker,
เข้ามา คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ
banker has two.
วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
It's time.